สวัสดีค่ะ ตำพริกกระเทียมค่ะ เมนูมื้อนี้กะเพราไก่คั่วแห้งจ้า <laughs> ออเดอร์ 40 กล่องค่ะ ขอบคุณออเดอร์ด้วยค่ะ ออเดอร์นี่ โอ้ย ดีใจหลายๆ ค่ะ พอได้ค่าหมากค่าพลูเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการโขลกพริกโขลกกระเทียมค่ะ ก็สิมีพริกสด พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมค่ะ โขลกรวมกันค่ะ จะเฮ็ดเป็นกะเพราคั่วแห้งเด้อค่ะ ผัดแห้งๆ ค่ะมื้อนี้ โอเคค่ะ ตำพริกกระเทียมละเอียดแล้ว เฮาสิพักไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ได้เป็นใบกะเพราแดงมาเด้อค่ะมื้อนี้ บ่ค่อยงาม ต้องมานั่งเลือกอีกโดน เดี๋ยวนี้ก็จะเลือกอีกเด้อค่ะ ซื้อมา 100 เปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ค่ะ <laughs> เก็บทิ้งซะส่วนหลาย เดี๋ยวจะค่อยๆ เลือกค่ะ ล้างแล้วก็เด็ดใบกะเพราเตรียมไว้ค่ะบัดนี้ ปกติกะเพรานี่ก็สิกินกับไข่ดาวเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิใส่เป็นไข่ต้มค่ะ เพราะว่าผู้บริโภคของเฮาสิค่อนข้างเน้นในเรื่องของการลดความมันเนาะค่ะเนาะ ใช้เป็นไข่ต้มค่ะ กะเพราคั่วแห้งไข่ต้มจ้าวันนี้ ก่อนจะเอาไปต้มก็มาล้างเปลือกให้สะอาดก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาเสิร์ฟนี่ค่ะ เสิร์ฟลงกล่องเฮาจะเสิร์ฟพร้อมเปลือกเด้อค่ะ ล้างเปลือกให้สะอาดเนาะค่ะเนาะ และนี่ก็เป็นวัตถุดิบหลักของมื้อนี้เด้อค่ะ ใช้เป็นเนื้อไก่บดจ้า แพ็คสะอาดแบบนี้นะคะ แพ็คในแพ็คแบบนี้เด้อค่ะ ใส่ทั้งเบิด 10 กิโลค่ะมื้อนี้ กะเพรา 40 กล่องใช้ 10 กิโลจ้า ไก่แบบจุกๆ ไปเลยเนาะค่ะเนาะ วัตถุดิบพร้อมแล้ว เฮาก็ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ กะเพราไก่คั่วแห้งจ้า เนื่องจากว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดในปริมาณหลายเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่มีกระทะใหญ่ค่ะ เฮาสิมีกระทะเป็นกระทะใบน้อยๆ จังซี่ ก็จะมารวนเนื้อไก่กันก่อนค่ะ ยังบ่ปรุง ยังบ่ใส่พริกใส่เครื่องปรุงเด้อค่ะ จะรวนเนื้อไก่ให้สุกแห้งดีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาปรุงค่ะ ค่อยๆ ทยอยเฮ็ดไปเนาะค่ะ เนื้อไก่ก็เริ่มแห้งแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮามาลงมือปรุงกันค่ะ พอรวนไก่แห้งแล้วเด้อค่ะ ก็จะเติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พริกกระเทียมที่เฮาตำไว้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ปรุงรสก็จะมีน้ำมันหอยด้วยค่ะ น้ำปลา บ่ได้ชั่งตวงวัดเด้อค่ะ กะๆ เอา ซอสถั่วเหลืองจ้า แล้วก็น้ำตาล เติมซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสัน ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ให้สีเพิ่นเข้มๆ สวยๆ นะคะ บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ จะดำโพด ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะบ่ให้เผ็ดหลายนะคะ ก็จะผัดให้แห้งๆ แบบนี้เลยค่ะ เฮาชิมรสได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิตักพักไว้เด้อค่ะ แล้วก็ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าเฮาจะได้ปริมาณตามที่เฮาต้องการเนาะค่ะ ก็คือ 10 กิโลของเฮาเนาะค่ะ ใบกะเพราพอใส่หอมๆ นะคะเนาะ อย่าใส่ลงไปหลาย ให้มันเกะกะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาจะไปเทพักไว้ค่ะ ผัดต่อค่ะ อีกยาวไกลกว่าจะแล้วเนาะ กระทะที่สองค่ะ ไป ลุยต่อจ้า กระทะที่สามเลยค่ะ เดินทางมาถึงกระทะสุดท้ายแล้ว <laughs> ทั้งหมดสามกระทะค่ะ แบ่งผัดได้สามกระทะ โอ้ย เบิ่งสีสันสิบ่ค่อยจัดจ้านปานใดเด้อค่ะ ย้านเพิ่นเผ็ดเนาะค่ะ โอเค กระทะที่สามเรียบร้อยจ้า อึบอับ อึบอับ อ้าย นี่แหละค่ะ 10 กิโล ผัดออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปหุงข้าวเด้อค่ะ หุงข้าวตั้งหม้อข้าวไว้ แล้วเราจั่งสิมาแพ็คผัดกะเพราค่ะ อันนี้ก็จะมาหุงข้าวเด้อค่ะ อาจสิสงสัยว่าหุงข้าวคือเป็นมีน้ำมัน หุงข้าวแบบนี้สิใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงเด้อค่ะ เป็นเคล็ดลับให้ข้าวหอมนุ่มแล้วก็ข้าวจะบ่บูดเร็วค่ะ ที่สำคัญข้าวจะร่วนค่ะ หอมๆ นุ่มๆ ร่วนๆ เลย เอาลองไปเฮ็ดได้เด้ หุงแล้วใส่น้ำมันพืชนิดนึงจ้า หุงข้าวแล้วจะมาเตรียมแพ็คผัดกะเพราเด้อค่ะ ใส่เป็นถุงค่ะ เวลาเราแพ็คลงกล่องเราจะแยกแพ็คเด้อค่ะ แยกแพ็คเป็นข้าวนะคะ ผัดกะเพรา แล้วก็มีไข่ต้มนะมื้อนี้เนาะ ไข่ต้มแล้วก็มีพริกน้ำปลาค่ะ แยกแพ็คไว้เพื่อความสะดวกในการเพิ่นจะแกะกินเนาะค่ะ มันจะเข้ากับมันจะบ่ปนกัน มันจะบ่แฉะนะคะ บางคนเพิ่นก็บ่ได้กินทันทีเนาะค่ะ สามกระทะที่เราผัดเราก็จะมาคลุกรวมกันค่ะ ให้รสชาติเพิ่นทั่วถึงสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวจะมาแพ็คลงถุงค่ะ แล้วก็จะตัดตอนไปตอนแพ็คเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลาโดนแน่เนาะ มาจ่อเบิ่งข้าวเด้อค่ะ นี่สุกแล้ว โอ้ย ควันถ่วนๆ นี่เลยค่ะ ฟูขึ้นหม้อเลยจ้า นี่ค่ะ ก็คนกลับด้านเด้อค่ะ ให้เพิ่นมีความสุกทั่วถึงสม่ำเสมอค่ะ นี่ข้าวก็จะสวยๆ นุ่มๆ หอมๆ แบบนี้เลยค่ะ ข้าวบ้านเฮาเนาะ ปิดฝาไว้ค่ะ อบให้เพิ่นระอุอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งมาตักใส่ถุงกันค่ะ นี่ก็เฮ็ดน้ำซุปผักให้นำเด้อค่ะ ผักก็จะมีแครอท ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ นะคะ ต้มโครงไก่เด้อค่ะ ใส่กับเกลือนะคะ ทุบขิงลงไป กระเทียมลงไปค่ะ รากผักชี แล้วก็ใส่ผักหั่นเต๋าเล็กๆ แบบนี้ลงไปนะคะ ผักแบบนี้ก็จะมีสำเร็จนะคะ อยู่ในโลตัสเป็นผักแช่แข็งนะคะ เฮ็ดน้ำซุปนำเนาะค่ะ จะได้คล่องๆ คอค่ะ ส่วนนี้ก็สิเป็นพริกน้ำปลาเด้อค่ะ พริกน้ำปลาเฮ็ดเองเนาะค่ะ จะบ่ได้ตักแบ่งค่ะ จะยกเป็นกระปุกไปให้เพิ่นเลยเด้อค่ะ แล้วก็เอาช้อนกลางไปค่ะ มาค่ะ ข้าวก็ตักใส่แพ็คไปเลยเด้อค่ะ กะเพราก็ตักใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างครบพร้อมแล้ว เฮามาบรรจุร่างประกอบร่างเป็นข้าวกล่องกันจ้า เอากล่องมาจ้า วางข้าวลงไป กะเพราคั่วแห้งหนึ่งถุง วางลงไป ไข่ต้มนะจ๊ะ ไข่ต้ม ล้างเปลือกก่อนเลยเด้อค่ะ แล้วก็น้ำซุปค่ะ น้ำซุปค่ะ แล้วก็ช้อนหนึ่งคัน ส่วนพริกน้ำปลายกเป็นกระปุกไปเลยจ้า ประกอบร่างเรียบร้อย ปิดกล่องจ้า ข้าวกะเพราคั่วแห้งไข่ต้มจ้า หนึ่งกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่คือหนึ่งกล่องจ้า <laughs> หนึ่งกล่อง ผลงานมื้อนี้จ้า 40 กล่องเด้อ 40 กล่องค่ะ เรียบร้อยค่ะ 40 กล่อง แพ็คเสร็จทันเวลาพอดีจ้า เดี๋ยวจะไปส่งเพิ่นอยู่หม่องเพิ่นจัดกิจกรรมเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ